สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมมีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวอินโดนีเซีย หลังจากที่ทีมชาติไทย เอาชนะทีมชาติอินโดนีเซียไป 4-0 ในศึก AFF Suzuki Cup 2020 รอบชิงชนะเลิศเลกแรก วันที่ 29 ธันวาคม 2564 เวลา 19:30 น.ตามเวลาประเทศไทย ที่สนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์ ฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน 2020 นัดชิงชนะเลิศ อินโดนีเซียพบกับทีมชาติไทย ผลการแข่งขันปรากฏว่า ทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติอินโดนีเซียไปได้อย่างขาดลอย 4-0 สำหรับเกมนัดที่ 2 ของรอบชิงชนะเลิศ ศึกชิงแชมป์อาเซียน 2020 ทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติอินโดนีเซีย ที่สนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์ในวันที่ 1 มกราคม 2565 เวลา 19:30 น.ตามเวลาประเทศไทย ถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD และช่อง AIS Play เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซีย หลังจากที่ทีมชาติไทย เอาชนะทีมชาติอินโดนีเซียไป 4-0 ในศึก AFF Suzuki Cup 2020 รอบชิงชนะเลิศเลกแรก จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า ไม่มีปัญหา ถ้าหากมองตามความเป็นจริงที่ว่า อินโดนีเซียจะไม่ได้แชมป์ในปีนี้ แต่ก็หวังว่าในอนาคต ทีมชาติอินโดนีเซีย จะคว้าแชมป์ให้ได้ในปีถัดไปนะ ขอบคุณนะ สู้ต่อไป การต่อสู้ยังคงอีกยาวไกลนัก มุมมองท่านต่อมาครับ ประเทศไทยคือบอส ไม่ใช่มาเลเซีย ความคาดหวังของพวกเราสูงมาก ซึ่งพวกเราลืมไปว่า นี่เป็นเพียงทีมที่ฟอร์มขึ้นมาจากนักเตะเยาวชนซะเป็นส่วนใหญ่ ในขณะที่ทีมไทย มีนักเตะ 4-5 คนที่เคยเล่นด้วยกันมาแล้ว ตั้งแต่ AFF Cup ปี 2014 ทั้งในแง่ของสภาพจิตใจและรูปเกมการเล่นมีวุฒิภาวะจริงๆ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ถ้าจะบอกว่าผิดหวังก็ผิดหวังแหละ แต่ไม่ว่าจะยังไง ก็ต้องเคารพในการต่อสู้ของเหล่าการุด้าทุกคน ไม่ว่าผลการแข่งขันจะเจ็บปวดก็ตาม ใน AFF ครับครั้งนี้ พวกเรามีผู้เล่นอายุน้อยจำนวนมาก ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องปกติที่สภาพจิตใจจะบอบบาง บางทีในอีก 2-3 ปีข้างหน้า พวกเราอาจจะเทียบเคียงกับไทยและเวียดนามได้ ประเด็นก็คือต้องมาหยุดสนับสนุนทีมชาติอินโดนีเซีย ไม่ว่าผลการแข่งขันจะเป็นยังไงในรายการนี้ หวังว่าสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซีย จะรักษาโค้ชชินทยังเอาไว้ต่อไปนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ผมไม่ค่อยผิดหวัง ถ้าหากจะแพ้ให้กับทีมไทย เพราะรู้ดีว่าพวกเขานั้นแข็งแกร่งแค่ไหน แต่ผมรู้สึกพอใจที่สามารถเอาชนะมาเลเซียได้ 4-1 และสามารถหยุดเวียดนามไม่ให้เข้าชิงชนะเลิศได้ เพราะเข้าใจดีว่าทั้งสองประเทศนี้ยิงพยองแค่ไหน ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมามีมุมมองว่า เห็นได้ชัดว่า ไม่ว่าจะมาจากปัจจัยไหนก็ตาม ทีมไทยเหนือกว่ามาก สำหรับนักเตะเยาวชนอินโดนีเซียชุดนี้ สามารถผ่านเข้ามาถึงรอบชิงชนะเลิศได้ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากแล้ว คอมเมนต์ท่านมาครับ ต้องยอมรับว่า ทีมไทยมีวุฒิภาวะสูงกว่า หลีกเลี่ยงการบูลลี่ทีมชาติกันเถอะนะ แม้ว่าจะต้องมีการประเมินอยู่บ้างก็ตาม แต่พวกเขาคือผู้เล่นเยาวชน ยังมีบทเรียนอีกมากมายที่จะต้องเรียนรู้ ยังคงมีเลกที่ 2 อยู่นะ แล้วก็ AFF ครับปีถัดไปด้วย ขอแสดงความนับถือนักสู้ทีมชาติอินโดนีเซียทุกคน ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า แฟนบอลไทยฉลาดมาก ทุกครั้งที่อัสนาวีครองบอล ก็จะมีเสียงโห่ตามมา มันทำให้อัสนาวีสูญเสียความมั่นใจ และไม่สามารถโชว์ฟอร์มที่ดีออกมาได้ จนทำให้เสียไปหลายประตู มุมมองท่านต่อมาครับ ทีมชาติของพวกเราแพ้ให้ทีมไทยทุกอย่างเลย เริ่มตั้งแต่สภาพจิตใจ สภาพร่างกาย และการผ่านบอล การยิงประตูที่รวดเร็วของชนาธิปทำให้สภาพจิตใจของนักเตะแย่ลง ผมต้องยอมรับว่าการที่ทีมชาติอินโดนีเซียผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้ก็ถือว่าโชคดีมากๆ เพราะว่าผู้เล่นชุดนี้ ปัจจุบันมีแต่ผู้เล่นเยาวชนที่ขาดประสบการณ์ทั้งนั้น ไม่เหมือนกับทีมไทยที่มีหลายคนเคยเล่นในรายการ AFF Cup 2016 มาแล้ว ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ทีมไทยมีวุฒิภาวะสูงมาก ล็อกกองกลางอินโดนีเซียอยู่หมัดเลย ส่วนอินโดนีเซียก็ผ่านบอลได้ไม่แม่นยำ และก็ไม่มีวินัยในการเล่น ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เห็นได้ชัดว่าอินโดนีเซียแพ้ ถ้าหากดูจากรูปเกมการเล่นของทีมไทย มีความแม่นยำในการจ่ายบอลสูงมาก แตกต่างจากผู้เล่นของพวกเราที่ส่งบอลไปไหนก็ไม่รู้ การได้รองแชมป์ถือว่าเป็นเกียรติมากแล้ว หวังว่าจะมีการประเมินในแง่ของการผ่านบอลที่ไม่แม่นยำนะ บอลจะถูกตัดได้อย่างง่ายดายถ้าหากการส่งบอลไม่แม่นยำ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ถึงแม้ว่าจะเศร้า แต่ผมก็จะยังคงสนับสนุนประเทศของผมต่อไป ทีมไทยเป็นทีมที่แข็งแกร่ง ยินดีกับชัยชนะนัดนี้ด้วยนะ คอมเมนต์ท่านมาครับ พวกเราคือประเทศที่คลั่งไคล้ฟุตบอลอย่างมาก และในรายการ AFF Cup ในปีนี้ พวกเราไม่ได้กังวลเกี่ยวกับผลการแข่งขันมากนัก พวกเราเพิ่งจะเริ่มต้นยุคใหม่ ด้วยการเติมเต็มผู้เล่นอายุน้อยเข้ามาเสริมเกือบทั้งหมด และพวกเราก็มีเป้าหมายและโอกาสในอนาคต พวกเราภูมิใจมากกับผู้เล่นเยาวชนเหล่านี้ ที่สามารถผ่านเข้ามาถึงรอบชิงชนะเลิศได้ ยินดีกับทีมไทยด้วยนะ พวกคุณคู่ควรกับชัยชนะแล้ว กับผู้เล่นที่มีประสบการณ์จำนวนมาก ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นว่า พวกเราแพ้ และพวกเรายอมรับว่า ทีมไทยเป็นทีมที่ยอดเยี่ยม ไม่ได้มีข้ออ้างมากมายเหมือนกับประเทศมังกรทองอะไรนั่น ไม่ได้ toxic เหมือนกับพวกสิงโต และไม่ได้ขี้โม้เหมือนกับพวกแมวเหมียว พวกเรายังคงเคารพและสนับสนุนทีมอยู่ เพราะว่าพวกเราเชื่อว่าอินโดนีเซียจะพัฒนาด้วยคุณภาพนักเตะเยาวชนของพวกเรา การยั่วยวนของพวกคุณ ไม่สามารถทำลายความเป็นพี่น้องของพวกเรากับประเทศไทยได้หรอก มุมมองท่านต่อมาครับ ทีมไทยแข็งแกร่งเกินไปสำหรับนักเตะเยาวชนของพวกเรา มันเป็นบทเรียนอันล้ำค่าสำหรับทีมเยาวชนของอินโดนีเซีย ไม่ว่าผลการแข่งขันจะเป็นยังไง พวกเราจะยังคงสนับสนุนอินโดนีเซียต่อไป สิ่งที่สำคัญก็คือ พวกเราสามารถเอาชนะมาเลเซียและสิงคโปร์ได้ และทำให้เวียดนามเจ้าแห่งกาแล็กซี่ฝันร้ายได้ และฝังกลบความฝันของพวกเขาในรายการ AFF Suzuki Cup 2020 ยินดีกับทีมไทยด้วยนะ แล้วนัดชิงเหรียญทองแดงระหว่างเวียดนามกับสิงคโปร์จะจัดขึ้นวันไหนหรอ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า มันถือว่าเป็นเกียรติอย่างมาก ที่นักเตะเยาวชนของพวกเรา ได้เล่นในนัดชิงชนะเลิศกับทีมที่แข็งแกร่งอย่างทีมไทย นี่จะเป็นประสบการณ์อันล้ำค่าสำหรับอนาคต Forza Garuda Forza อินโดนีเซีย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เป็นเกมที่น่าทึ่งของทีมไทย นั่นคือเหตุผลว่าทำไม ผมถึงชื่นชอบสไตล์การเล่นของพวกเขา พวกคุณยังคงเป็นราชาแห่งอาเซียน ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมามีมุมมองว่า แตกต่างกันอย่างมากในทุกๆด้าน ทีมไทยคู่ควรที่จะได้ประตูเหล่านั้นแล้ว พวกเราชาวอินโดนีเซียจำเป็นต้องพัฒนาในทุกๆด้าน เพื่อที่จะไปให้ถึงระดับนั้นให้ได้เป็นอย่างน้อย ยินดีกับทีมไทยด้วยนะ จากอินโดนีเซีย พวกเราจำเป็นต้องทำงานให้หนักขึ้นอย่างมาก เพื่อที่จะยิงให้ได้ 4 ประตูในเลกที่ 2 สู้ๆนะการูด้า คอมเมนต์ท่านมาครับ ยินดีกับทีมไทยด้วยนะ พวกคุณเล่นได้ดีมาก พวกเราจะไม่โทษกรรมการ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ทีมไทยคือทีมที่ดีที่สุดในอาเซียน พวกเขาเล่นดีมาก ขอบคุณที่สอนนักเตะเยาวชนของพวกเรา ให้รู้จักวิธีการเล่นที่มีประสิทธิภาพในทีมชาติชุดใหญ่นะ มุมมองท่านต่อมาครับ พวกเราคือเจ้าแห่งรองแชมป์ ยินดีด้วยนะไทยแลนด์ ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า แน่นอนว่า ทีมไทยจะได้เป็นแชมป์ ยินดีกับประเทศไทยด้วยนะ พวกคุณจะได้เป็นแชมป์ในการแข่งขันในครั้งนี้ สำหรับทีมอินโดนีเซีย จงรักษาสปิริตสำหรับการเป็นรองแชมป์สมัยที่ 6 เอาไว้นะ เพราะว่าสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซีย เล่นการพนันกับมาเฟียรายใหญ่เอาไว้ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ผมเป็นชาวอินโดนีเซียนะ แต่พูดตามตรงเลยนะ แมตช์เมื่อคืนนี้ มันไม่คู่ควรที่จะเรียกว่านัดชิงชนะเลิศเลย เพราะว่าความคิดเห็นส่วนตัวของผมแล้ว เวียดนามและไทย คู่ควรกับแมตช์นี้มากกว่า พวกเขามีความสามัคคีและแข็งแกร่งมากกว่า แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่า อินโดนีเซียจะล้มเหลวในรายการนี้นะ ไม่ว่าผลการแข่งขันจะเป็นยังไง พวกเราก็ภูมิใจที่ได้เห็นพัฒนาการของผู้เล่นเยาวชน จงกระพือปีกต่อไป เพราะว่าพวกเราจะยังคงสนับสนุนพวกคุณนะ การูด้า มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า คุณภาพของเกมระหว่างทั้งสองทีมมันแตกต่างกันอย่างมาก ทีมไทยเหนือกว่าอินโดนีเซียอยู่1สเต็ป เกมของพวกเขากระชับและแข็งแกร่ง เล่นได้ดีทั้งแนวรุกและแนวรับ ผู้เล่นอย่างธีรศิลป์แดงดา ชนาธิปสงกระสิน และสุภโชคสารชาตินั้นยอดเยี่ยมมาก นี่คือระเบิดครั้งใหญ่ของอินโดนีเซีย แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม หวังว่าจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในเลกที่ 2 นะ ขอแสดงความยินดีกับทีมไทยด้วย พวกคุณเล่นได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว คอมเมนต์ท่านมาครับ ทีมไทยเล่นดีมาก ทั้งความเร็ว การจ่ายบอล ความนิ่ง และอื่นๆ ดีใจที่ได้ดูแมตช์นี้ มีการบ้านมากมายสำหรับอินโดนีเซีย ขอบคุณนะไทยแลนด์ พวกคุณคู่ควรแล้ว ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นว่า ยินดีด้วยนะไทยแลนด์ พวกคุณคู่ควรกับตำแหน่งแชมป์ในปีนี้ พวกเรายอมรับในทักษะและความแข็งแกร่งที่เหนือกว่าของพวกคุณ และขอบคุณที่ให้บทเรียนกับนักเตะเยาวชนอินโดนีเซีย พวกเราต้องต่อสู้อย่างหนักเพื่อประเทศชาติของพวกเรา พวกเราเชื่อว่าความหวังยังคงมีอยู่เสมอ แต่คงไม่ใช่ปีนี้ บางทีอาจจะเป็นสักวันหนึ่ง ขอแสดงความนับถือประเทศไทยจากอินโดนีเซีย มุมมองท่านต่อมาครับ ผมเป็นชาวอินโดนีเซียนะ ผมขอยอมรับว่าทีมไทยเป็นทีมที่มีวุฒิภาวะสูงมาก ยินดีด้วยนะไทยแลนด์ คอมเมนต์ท่านมาครับ ไม่เป็นไรนะ พวกเรามาพูดถึงความพ่ายแพ้อย่างยับเยินของอินโดนีเซียต่อประเทศไทยกันดีกว่า ไม่รู้จะโทษโน่นโทษนี่ไปทำไมกัน พวกเราทุกคนต่างก็รู้กันดีอยู่แล้วว่า คุณภาพของทีมชาติของพวกเราเป็นยังไง และคุณภาพของทีมไทยเป็นยังไง มันไม่ใช่ความลับอีกต่อไป ตอนแรกผมก็มองโลกในแง่ดีนะว่า ทีมของพวกเราจะสามารถเอาชนะได้อย่างแน่นอน แต่ก็อย่าหักโหมจนเกินไป เพราะว่าทีมที่พวกเราเจอในนัดชิง คือทีมไทยไม่ใช่ลาวหรือกัมพูชา ดังนั้นเลิกดูถูก ดูแคลน หรือบูลลี่ทีมชาติอินโดนีเซียได้แล้ว เพราะว่าพวกเขาต่างก็ทุ่มเทกันอย่างเต็มที่ ทั้งๆที่ผลการแข่งขันมันเจ็บปวดมาก แต่ก็ถือว่าเป็นแรงจูงใจที่ดีให้กับทีมชาติของพวกเรา ในการที่จะเติบโตขึ้นในการแข่งขัน หวังว่าในเลกที่ 2 ทีมชาติของพวกเราจะมีความกระตือรือร้นในการต่อสู้ และได้ผลการแข่งขันที่ดีขึ้นนะ แพ้หรือชนะ พวกเราก็จะยังคงสนับสนุนพวกคุณเสมอ และความคิดเห็นของชาวอินโดนีเซียท่านสุดท้ายกล่าวว่า หวังว่าจะทำให้ผู้ที่แอนตี้นักเตะโดยสายเลือดจะตาสว่างขึ้นมาบ้างนะ คือคุณภาพนักเตะท้องถิ่นของพวกเรา ยังไม่สามารถเทียบเท่ากับไทยหรือเวียดนามได้ ไม่ว่ากรณีใด ผู้เล่นท้องถิ่นของพวกเราก็แพ้ เพราะนั่นมันคือภาพสะท้อนถึงคุณภาพของการฝึกสอน และการแข่งขันในลีกของพวกเรา ยังไม่ต้องไปสนใจที่จะอยากได้นักเตะลูกครึ่ง หรือนักเตะโอนสัญชาติคุณภาพจากลีกชั้นนำของยุโรปหรอก เพื่อให้นักเตะเก่งๆในท้องถิ่นได้ปรับปรุงคุณภาพบ้าง นี่คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนที่นำมาฝากเพื่อนๆเท่านั้น ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้ นำมาฝากเพื่อให้เห็นถึงทัศนคติของชาวต่างชาติ และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ได้โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซีย หลังจากที่ทีมชาติไทย เอาชนะทีมชาติอินโดนีเซียไป 4-0 ในศึก AFF Suzuki Cup 2020 รอบชิงชนะเลิศเลกแรก หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมวิเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ